สบายดีพี่น้องเนาะ สบายดีเอฟซีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เมือ เฮาก็ได้ อยู่กับงานอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีจ้า ได้หลายแล้วเนาะ แกงหมากกระถินก็หลายคนช่วยกันพี่น้องเอ้ย
ได้หมากลำไยเมือกล้า
เอามาแต่ไสอีกแหละ
เป็นโจรลักอันนั้น บ่ใหญ่ คะแนนมันได้แม่ผู้ซีเฮาเอาโลด อย่าไปเว้าความเขา
<laughs> ขายกลัวบ่ได้บ่
แม่น น้อยใหญ่
เมือกล้าโลดป้าเอ้ย
โอ้ย ว่าสิเอาเมือกล้า
มันบ่คืออันเฮาซื้อเขาเจ้ากล้ามา
โอ้ย เมือเผาสิมาเก็บไปนี่
เอาในหมากกะทันใหญ่มากล้านะ มันเป็นเลยหน่วยช่ำ หมากกะทันใหญ่เลยช่ำดิ
อ่ะ
แล้วก็บ่ได้หวานคือของเขาได้ชมมาเลยนะ
อีหลีบ่
เอาได้มากล้านะ
ทั้งๆที่อันตอนเฮาซื้อมากินน่ะหวานขนาด
โอ้ย หน่วยสิเว้าหยัง หน่วยใหญ่
เออ
กล้าเลยหน่วยช่ำนี้มันเป็นหมาก
แม่น มันบ่ได้เป็นเด้อ
มันบ่เป็น มันบ่คือเขาต่อมาที่เฮาไปซื้อ
ช่วยกันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกงานยายมีพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียชีวิตแบบกะทันหันเลยก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เบาหวานเพิ่นขึ้นแฮง แล้วก็บวกกับไข้พี่น้องเนาะ ไข้เลือดออก
สบาย
ดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีสู่ผู้สู่คน สบายดีสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเนาะ สบายดียามสวยๆเด้อพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ 8 โมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่ พ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ ไผก็ฝากมาก่อนเนี่ยพี่ โอ้ เพิ่นฝากมา ฮะ บ่ เฮาสิหิ้วไปหม่องครัวพุ้น บ่อนเพิ่นอันนั้นพุ้นแหละ เพิ่นสิเอามาซอยในงานนี่ตาวะ โอ้ เอื้อยจัน เอื้อยจัน สามีเจ้าฝากมาให้เจ้า ดูทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่ <laughs>
จักเมียได้มาตั้งไงตั้งยาวเนาะ
หยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยหน่อไม้พี่น้องเอ้ยอยู่นี่
ตั้งไงตั้งยาว
ทั้งไงทั้งยาวเลยว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย สบายดี โดย แกหลุดไปเอ้ย เพิ่น อันน่ะบอกหน่อไม้สิเฮ็ดเมนูหยังเด้เนาะ โอ้
ตั้งไงตั้งยาว
สิเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอยากเอาเมื่อไอ้งัวเด้อันนี้นะ
คิดฮอดงัวอีกแล้ว
เด้แท้ใส่เรียบร้อยแล้วแต่นี่นะ
มาเห็นอาหารงัวบ่คิดฮอดงัวอันหิวหญ้าอยู่เฮือนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs>
เขาเก็บเรียบร้อยแล้ว
ไผก็เอามาสดมาช่วยพี่น้องเนาะ ไผมีหยังก็เอามา เอา กลัวเพิ่นสิว่านตอนเอาลงอันนั้นเนาะ โดย
อ๋อแล้วตัวนึงมันซอดในเฮือนนะเทียง
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นเอื้อยหรือเป็นน้องเพิ่นพี่น้องเนาะลูกป้าลูกลุงลูกพี่ลูกน้องเพิ่นบ่แม่ใหญ่เป็นเอื้อยหรือเป็นน้องยายมี เอื้อยเนาะโดย ลูก โดย เอื้อยเพิ่นพี่น้องเนาะลูกเอื้อยลูกน้อง บ่แม่นเอื้อยบ่แม่นเอื้อยคิงๆบ่หรือนั่นใดหรือเอื้อยลูกน้องเนาะโดย
พ่อเขาก็เป็นแม่เขาก็เป็นน้องพ่อข่อย
โดย
แต่น้ำเป็นน้อง
โดย
จะขึ้น
บ่ได้ฟันยังว่าแม่ใหญ่
ลูกหลานไห้มา แม่เขาไปกวด
อยู่ไสล่ะ
ในเฮือนนั่นแล้วทุก เลาะทานเบิดคืนจกเต่า
เอา
เออ
เออ
จกทาน
โดย โอ้ ลูกบ่ลูกหลานเมื่อนอนพุ่นบ่ อ๋อ โดย
ไปจกเอา เขาไปเขาเตาจกทาน ใส่รถเข็นทุกคืนเขาเห็นลงไปลงมาเขาหายแย่ลงมา
โอ้
มาบอกอันแม่เฒ่าเฮาน่ะนอนบ่ได้เนาะ คือบ่ลงมาหาอันแม่เฒ่า
สิแม่น แบบว่าเพิ่นบ่มานอนเฝ้าเด้ เฮาคิดว่า เพิ่นละไปนำนะฮะ เนาะไปเฮ็ดให้เห็น
จนลงมา
โดย
ลงมานอนอยู่พี่แล้วมานอนนำแม่เฒ่าพี่แม่เฒ่า
เอา
อย่าได้อัน ทั้งอันที่สวนกล้วยบ่เห็นบ่ฮื้อเห็นจะอยู่ในเต่าเห็ดทาน
ก็มา
ลงเต่าอยู่ เออ โดยโดยโดย
เออในแล้ว
เออ เนาะ
โอ้ยห่วงอย่างนี้เนาะเลย
กวนเบิดคืนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้หลับบ่ได้นอน เออหลานเพิ่นปัดบ่ได้มานอนน้ำเนาะบ่ได้มานอนเฝ้าอยู่ศาลาพี่น้องเอ้ย หลานเพิ่นมานอนเฮือน บัดนี้เพิ่นก็เลยไปบอกบ่จักแหละเนาะเออไปบอกให้มาเฝ้าอยู่พี่หั่นนะ ชูสิไปนอนยังอยู่หั่นไปสิว่าได้อหั่น เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่ามาแล้วคนหัวลุก มีแต่น้องแบมน่ะบ่เห็นนะแม่ใหญ่
คนกูอยู่น้ำกันหั่นแหละ
โอ้
ครับอันลูกข่อยหั่นนะกูอยู่เฮือนในช่องมันก็ไปหาไปเอิ้นว่าท้องท้องมันคือบ่ไป
เออ
คือบ่ได้คันเนี่ยไปเพิ่นก็ถูกแอบมาส่องหาเห็นก็เห็น
อันสาวท้องน่ะก็เห็นคือกัน
เห็นคือกัน
เออ
บ่เห็นสิมาเห่า
โดย
ตัวนึงเขาว่าโอ้ยมีเขาดีเลาะเลยเด้อ
เออ
ตาลูกมาก็ย่างไป
เพิ่นก็สิเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่แหละอยู่น้ำกูว่ามันเมื่อกินอยู่พุ่น
โดย
กินอยากมันอยากมันก็เมื่อกินกูเบิ่งกูแย่งกูบ่ถิ่มมันดอก
โดย
นี่แล้ว กูบ่ถิ่มลานนั่นว่า
โดย
กูก็เมื่อ
อืม เนาะ
มันห่วง
แม่นแม่น ออกมาละคนหัวลุกพี่น้องเอ้ย เนาะ
ข่อยบ่ห่วงอีหยังเบาดาเอ้ยใจโอเคว่ำว่ำ
โดย
เมื่อจุลยืมบอกเบาดาเลยเด้อเฮ้ยว่าอีกนะใจโอเคแล้วอีกสิขึ้นสวรรค์
เออ ยังสั่งความไว้เนาะ
จ้างความไว้
โดย
ให้บอกเบาดา บอกว่าอีกนะ
บอกว่าเพิ่นน่ะเมื่อยแห้งเขาอันโรงหมออยู่
เขาหมอ
เบาดาเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้ทีบอิหยัง
เมื่อน่ะบอกเล่าให้อีกเนี่ยเด้อเฮ้ยเออเมื่อพร้อมกันนี่แหละก็เมื่อพร้อมกันนี่แหละ
ความหมายน่ะสิให้บาวดาไปจอบ
โดยโดยสิแม่น เฮาเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหาโรงหมอนะพี่น้องเอ้ย ซั่นเฮาก็สิไปจอบไปเยี่ยมไปคอยอยู่ดอกไปเพิ่นก็ไปนอนโรงหมอบักซองสองคืนบ่แม่ใหญ่
เออ
โดย
พอดีอันที่ขึ้นสวรรค์อันนี้แหละก็บอกว่าอีกนะที่ขึ้นสวรรค์แล้วแล้วบอกบ่
โดยโดย
บอกน้ำกันเมื่อน้ำกันนี่แหละ
โดย
เมื่อนี่ก็จังเว้าให้เราฟังว่า
โดย
ว่าจะนี่
โดย เฮาผัดบ่ได้เบอร์โทรเบอร์หยังกันนะเด้พี่น้องเอ้ยกับแม่ใหญ่นะเฮาก็บ่ได้เบอร์โทร
ยังหูหนวก เพิ่นอยู่พู้นอยู่พี้
โดย
ถามข่าวถามข่าวเป็นแนวใดแนวใดก็ได้
อ๋อ
โอ้ย
เนาะ
จ่มนำแต่บ่าวดานั้น จะแม่นลาวเบิ่งลาวแยงเองเฮ้ย บ่ตายลาวนั้น
โดย
แล้วก็ได้เงินเนาะ เสื่องนี่เหลี่ยมขอดมาไว้ทางหลังพี้ ย่านอันอียกจกเอา
เออ ย่านลูกสาวจกเอา
ขอดเหน็บไว้แล้วก็เปียกเนาะ ทมน้ำให้หลาย แต่มาพี้เงินมึงนะเบิ่ง กูสิเบิ่งมันหลายปานใด กุมจกเอาดึงเอานะ มาไขเบิ่งนะมีเงิน 17,000 กีบอยู่นะถุงนะ
ในถุงเพิ่นน่ะ อันเชื่องลูกไว้นะ
เชื่องลูก ย่านอียกเอานะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย นึกว่าเงินหลวงเงินหลาย เงิน 17,000
17,000 กีบ
ย่านลูกมาลักจกเอาว่าซั่น
ย่านลูกลักจกเอา
ฮัก นั่น ลูกสาวเพิ่นน่ะก็ไปนำบ่
ไปนำกัน
ตอนอยู่โรงหมอหั่นได โดย โดย
อยู่นำกันนั่นแหละ มันนั่นแหละ ไปทับขี้ทับเหี่ยวก็ได้
โดย โอ้ ก็ได้ย้อนอยู่เนาะ
ว่านี่แหละมา เอาศพแม่มาฮอดใส่โลงใส่เมรุแล้ว แล้วก็หุงขาหุงแค่อู้ย่างตามทาง
โดย โดย
ไปใช้ก็ไปนำทันอยู่เฮือน
อยากไปหาแม่
สิไปปากช่อง สิไปนอนนำอีแม่
โดย
เอามานอนแนวใดก็มาพี้ แม่มึงนั่นอยู่นี่แล้ว
โดย
ไปยังอีกอยู่เอ้ย
โดย
ตั้งสติ ป้านี่ก็บอก
เออ
ไปแม่มึงนั่นอยู่นี่แล้ว มานั่ง
เราลืมเลยเนาะ
ลืม
เดี๋ยวเฮาสิไปอันนั้นก่อน พ่อใหญ่บ้านเพิ่นฮ้องมาทางนั้น เพิ่นมีเวียกหยังเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปลมเวียกนำเพิ่นเดี๋ยวก่อนพี่น้องเนาะ เพิ่นคือสิมาทางนี้ อันใดลุงเชียง พ่อใหญ่บ้านฮ้องบ่ เข้าไปหาเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีเวียก เข้าไปฮับเงินนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อวันใดเนี่ย เข้าไปฮับเงินค่าหมูนำเพิ่น เมื่อคืนนี่ไปเอาหมูอีกเด้ เอาหมูมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเมื่อคืนนี่ หมูน้ำหนัก 104 โล แต่กะเพิ่นจ่ายแล้วล่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นจ่ายให้เฮาแล้ว เป็นเงินอยู่ 4 ล้านปลายพี่น้องเอ้ย เป็นเงินกีบ 4 ล้านกว่ากีบนี่แหละพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่เพิ่นมาอันนี้ว่าซั่น โอ้ เฮ็ดจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ย คือบ่มีผู้ใดซ้ำอยู่ในตารางเฮือนก็เด้ บ่มีคนจั่งใดเนี่ย ไขประตูอยู่หมดคืนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ เจ้าหน้าพม่าเต่าว่าซั่น เอาพี่น้องเอ้ย เจ้าหน้าพม่าเต่าอยู่รถเข็นมาเต่าลงเต่าอยู่เบิดคืน ลูกหลานเพิ่นว่า โอ้ยนี่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยากให้ลูกหลานเพิ่นมา เฝ้า คาบเฝ้าศพเพิ่นพี่แหละ แต่ก็เพิ่นบอกแบบนั้นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็เว้า บ่จักเว้าคืออันคนเฮาเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีแต่บอก ให้เห็นแบบนั้นแหละ แม่บักไฮโลก็กำลังมาพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็แจ้งโคโลบ่จักแหละ เพิ่นยังซอยกันเฮ็ด อยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยทางนี้ ยันบ่ทัน ยันบ่ท่วงบ่ทันแขกมา เซ็ตสวยละ 7-8 โมงเลยเด้อเนี่ย พูนทางหน้ากลางเลยพี่น้องเอ้ย เสียงดวง กลางแล้ว แต่เช้าแต่เสียวเลย ซอยกับจักหน่อไม้หน่อมันพี่น้องเอ้ยทางนี้ สอบมะฮง ซอยกันอุคลุกคุกกั่วพี่น้องเนาะ แดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดแต่เช้าแต่เช้า คนก็กำลังมา รอบ บ่ายพี่น้องเนาะบ่ายโมง2 โมงแหละก็สิ มีการทำพิธี เผาศพพี่น้องเอ้ยเนาะศพเพิ่นสิเอาไปไว้อยู่ปราสาทคือว่าพี่น้องเอ้ย ได้ยินว่า สิเกินเอาไปลงไว้อยู่ปราสาท ส่วนหลายเขาเจ้าบ่ค่อยให้ไว้อยู่ตามไร่ตามนาแล้วซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ้านเฮา มีแต่เขาปราสาทอย่างเดียว พระเพิ่นก็มาเลยมื้อเช้าเฮามาบ่ทันพี่น้องเนาะว่าสิมาถ่ายคลิป ตอนเพิ่นอันนั้นก็ได้มาบ่ทันซ้ำ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องพ้องปายสุขทุกคน สำหรับคลิปนี้สบายดี